สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Y&P ชวนชมแนววินเทจนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ก็ สไตล์การปลูกไม้แนววินเทจนะฮะ วันนี้ก็จะมาปลูกเป็นอาราบ้างนะครับ มาถอนราก ถอน แล้วทำราก ปลูก แล้วก็จะปลูกเลยนะครับต้นนี้เป็น สายพันธุ์นมสดนะครับ ดูโซโคกันมาเยอะแล้ว แล้วก็วันนี้จะเปลี่ยนเป็นลอง ชมแนวทางในการปลูกอาราบ้างแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอนนะครับ เวลาวิธีถอนก็จะใช้น้ำ หรือว่ายกแต่จริงๆเนี่ยอันนี้ผมยกขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยยกขึ้นแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเอาดินเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะปลูกอ่ะจะใช้กระถางใบเดิม แล้วก็คลิปนี้ จะเฉลย รายชื่อ ผู้โชคดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายคลิปแล้วกันนะฮะว่า มีท่านใดบ้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไม่แน่ใจว่าจะปลูกได้เลยหรือเปล่านะฮะว่า ถ้ารากเขาดีก็ปลูกได้เลยแต่ถ้ารากเขา ต้องมีการดัด อาจจะต้องทิ้งไว้ไปอาทิตย์หนึ่งครับ ก็พอดีแหละครับ พอดีกับที่ต้องมาเฉลยรายชื่อพอดีครับ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีคนตอบถูกหรือเปล่า เพราะว่าคลิปนี้ผมก็ทำต่อจาก คลิปที่ผมปลูกเพชรสี่แควไปเลยนะฮะ แต่ก็อาจจะล้างไว้ก่อนแล้วก็ รอปลูกวันพฤหัสหน้า หรือว่าอาจจะปลูกเลยแล้วก็จะลงคลิปวันเป็นวันที่เฉลยครับ ถ้าไม่มีคนทายถูกก็ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ เดี๋ยวเพาะเองก็ได้ครับ เพาะเองก็ ยังไงผมก็ต้องเอามาแจกอยู่แล้วครับ จะรอเพาะเอง ให้ผมเพาะให้หรือว่า จะเอาไปเพาะเองครับ นี่ครับก็ ไม้ถ้าเราทำตั้งแต่เด็กเล็กเลยมันก็จะได้รากแนวรากที่เราต้องการนะฮะ ก็คืออย่างนี้มันก็แล้วมันก็ทำง่ายด้วยครับ ไม้ชิ้นน่าจะไม่พอนะครับ ไม่พอต้องหักครึ่งครับ เสียบล็อก กบรากอีกทีนะครับ เก็บปลายรากไป โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอกบรากกันดีกว่าครับ วันกบรากจะได้มาประกาศรายชื่อหรือเปล่า นะครับแต่รอชมแล้วกันนะครับ นะครับก็ ต้นนี้ผมได้ทำการปลูกไว้ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วนี่ฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำการกลบดิน แล้วก็ จะเฉลยได้ครับว่าสายพันธุ์ ที่ผมได้ลงไว้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้รับชมกันไปคร่าวๆก่อนนะฮะ กบดินก่อนครับตอนกบดินก็ใส่ปุ๋ยนะครับเหมือนเดิมครับ ปุ๋ยก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับสูตรเสมอนะครับ แต่ที่บ้านผมมันหาซื้อยี่ห้อนี้ได้ผมก็ซื้อยี่ห้อนี้ ที่ไม่พูดยี่ห้อไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์เรา ไม่ได้พูดนะแต่ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับก็เหมือนกันครับ กบดินเสร็จผมก็จะรดน้ำนะฮะแล้วเอาออกแดดเลยครับเพราะว่าไม้ต้นนี้ผม ไม่ได้ทำการแขวนนะฮะ พอ หลังจากที่ยกขึ้นมาทำรากเสร็จแล้วผมก็เอาขึ้นมา ปลูกไปเลยนะฮะ ดินแล้วก็ ส่วนผสมก็เหมือนทุกๆอันนะฮะทุกๆคลิปเลย ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกหรือว่า ท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็ลองดู คลิปผมเผื่อเป็นแนวทางได้นะครับปลูกไม้สไตล์บ้านๆเอาเลี้ยงไว้ดูเองนะฮะ ไม่ได้ พอกบเสร็จขึ้นมา เดี๋ยวเรารดน้ำไป ดินมันก็จะเซ็ตตัวทรุดลงไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่แกลบขาวเยอะเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเพื่อให้ มันมีความ อะไรนะให้มันมีอากาศ ถ่ายเทเพื่อที่จะให้รากมันเส้นโตขึ้น ไวๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะครับ ไม่ได้ เอาสูตรไหนมาครับ ผมเข้าใจผมเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ผมปลูกไว้ประมาณน่าจะประมาณ40เลยนะครับเนี่ย ความสูงน่าจะประมาณ40เซน ประมาณกะๆเอาครับ อันนี้เราก็จะยัดดินเข้า ไปนะฮะ ก็ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรดน้ำออกแดดเลยนะฮะ นี่ครับ ลองดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการปลูกไม้ ของท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมที่มือใหม่ที่กำลังจะหัดเลี้ยงหรือว่ากำลังจะเข้ามา อยู่ใน วงการชวนชมนะฮะจะ เลี้ยงเพื่อการประกวดก็ดีจะเลี้ยงเพื่อ เป็นงานอดิเรกที่บ้านก็ดี หรือว่าจะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายขายก็ดีครับ ขอให้มีความสุขในการเลี้ยงชวนชมแล้วกันนะฮะ อยู่กับสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เราชอบนะฮะ ก็ น่าจะมีความสุขครับ แต่ถ้าเราคาดหวังไปแล้วเราต้องยอมรับผลให้ได้นะฮะว่าผลออกมาจะเป็นแบบ บางครั้งมันอาจจะออกมาไม่ตรงตาม ที่เราต้องการหรือว่า อย่างที่เราคิดไว้คาดหวังเอาไว้นะฮะ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปเฉลยครับพาไปดูสายพันธุ์ ที่ ผมได้ ถามไว้เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นบางค้านะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะฮะต้นนี้เดี๋ยว จะมีการ ปลูกน่าจะ อาทิตย์หน้านี่แหละครับเดี๋ยวผมถ้าปลูกแล้ว ว่าจะลงคลิปให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับต้นนี้เป็นบางค้านะครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับอันนี้คือกระถางที่ กระถางเก่าเขาครับ1 เมตร นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเพชรบ้านนานะฮะลองดูฟอร์มนะครับ ไม้ที่บ้านผมก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น อลาที่ผมทำคลิปปลูกไว้นะครับ1 ต้นนะฮะ ต้นนี้ต้นที่2นะฮะตอนนี้ก็ใบก็เริ่มเดินแล้วนะฮะ ครับเราไปดูกันต่อนะฮะ ไม้ที่บ้านผมก็มีไม่เยอะหรอกครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาหินซ้อนนะฮะ ที่มีคลิปทำคลิปไว้ครับอันนี้ก็ออกแดดแล้วก็ รอใบเดินนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นชฎาเพชรนะฮะ ไม้อยู่ในกระถาง60อันนี้ก็60เหมือนกันแต่ต้นนู้นใหญ่กว่าเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้แบบลูกไม้นะฮะ ลูกไม้ลองชมดูนะฮะ ต้นนี้จะเป็นก๊อตนะฮะก๊อตร้อยเป็นลูกไม้ฟอร์มปั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเขาแกะนะครับ กิ่งจะยืดๆหน่อยอันนี้ก็เป็นเขาแกะประทด มาถึงไฮไลท์นะฮะ ต้นนี้นะครับเพชรสี่แควนะครับที่ผมได้ถามไว้นะครับ สายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์อะไรเป็นสายพันธุ์เพชรสี่แควนะครับ อันนี้เป็นไม้ ตัวอย่างนะครับ ที่ผมเพาะเอาไว้นะฮะ แต่ต้นที่ผมได้เอามาทำคำถามคือต้นนี้นะฮะ ลองดูนะฮะดูฟอร์มนะครับ ไม้อายุประมาณ2 ปีนะฮะ ก็ไม้ถ้าเราทำตั้งแต่เด็กๆนะครับ เราก็จะได้รากอย่างที่เราต้องการนะครับ แต่แถบนู้นรากยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปลองชมดูฮะ แถบนี้รากยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม้ก็จะเริ่มตีพุ่มนะฮะ ก็ ส่วนต้นนี้เป็นเพชรไอดานะฮะ ไม้เมืองดังแห่ง เมืองพิจิตรนะฮะไม้ดังแห่งเมืองพิจิตร นี่ก็จะเป็นกิ่งเสียบไว้นะครับ เอาไว้ทำสายพันธุ์ ต้นนี้จะเป็นมงกุฎทองนะครับ ไม้ที่บ้านผมก็จะประมาณนี้แหละครับ อันนี้จะเป็นกิ่งตอนราชินี ที่ผมทำคลิปปลูกไว้นะฮะ คร่าวๆครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนลูกไม้ตอนนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้มีเวลาเพาะนะฮะมีเมล็ดอยู่ประมาณ500เมล็ดนะครับ แต่เพาะออกมาแล้วไม่รู้จะรอดทั้ง500หรือเปล่านะฮะลองดูนะฮะ ไปครับแล้ว แล้วไม้โซนข้างหลังนั่นก็เป็นไม้ที่ ผมเอามาไลฟ์สดขาย เมื่อคืนนะครับแล้วก็ ไม่ขายไม่ได้นะฮะ <laughs> ก็ เดี๋ยวต้องเอาไปคืนเจ้าของเขาครับเพราะว่าเจ้าของเขาฝากเอามาให้ขายอีกทีนะครับ ลองดูฟอร์มครับ โอเคครับ ครับก็ ก่อนจากกันนะครับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปของผมที่ทำออกมาเนี่ย หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับให้แก่ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ขอให้มีความสุข แล้วก็ ร่ำรวยเงินทองในปี 2563 64 นะครับครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ